นะคะก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วทำไปทำมา จากที่เริ่มโครงการเวลาผ่านไปไวเหมือนฝันนะหกเดือนผ่านไปเกิดอะไรขึ้นนะคะปรากฏว่าพอเราประเมินผลโครงการเนาะในเรื่องของความพึงพอใจเนาะ อันนี้ค่ะประเมินกันง่ายๆอันนี้คือภาพที่ประเมินที่คลินิกโรงพยาบาลอ้าวพี่น้อง เบาหวานความดันทั้งหลายเมื่อก่อนนี้ดิฉันใกล้ๆสิบเอ็ดโมงดิฉันจะไม่กล้าเดินไปใกล้นะคะเพราะหัวหน้าพยาบาลนี่จะโดนด่า เขาก็จะบอกจัดบริการยังไงไม่ได้เลิกแต่หลังจากไปอบรมทั่วทั้งอำเภอกลายเป็นเพื่อนกันเดินไปถึงปุ๊บเห็นคนไข้เบาหวานความดันเขาก็จะวิ่งมาหาคุณหมอเพราะว่าเหมือนกับเป็นญาติกันแล้วนะคะเราก็ไปถามว่าเป็นยังไงโครงการนี้โอเคไหมทุกคนยกมือมีคนไข้บางคนบอกว่ายายขอยกสองมือได้ไหมพอใจมากโครงการนี้ขอให้ทำต่อไปอย่าเลิกนะคะลดระยะเวลารอคอยลดระยะเวลารอรับบริการลดได้นะคะเกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตอนที่เราทำโครงการเราไม่ได้คาดคิดคือในเรื่องของการเราคิดแต่ว่าเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลถ้าคนไข้ลดยาได้เราก็จะประหยัดเงินแต่ปรากฏว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายของผู้รับบริการ จากที่ไปเก็บข้อมูลนะเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วนี่ต่อครั้งที่มาโรงพยาบาลนี่ต้องเสียเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าวันไหนตัดบ่ายก็อาจจะขึ้นเป็น สองถึงสามร้อย ปรากฏว่าคนไข้ที่เราส่งออกไปที่โหนดเนี่ยสี่ถึงห้าร้อยคนเนี่ยคิดเป็นเงินเกือบล้านแล้วเมื่อเมื่อวานนี้คุยกับอาจารย์หมอเออาจารย์หมอเอยังไม่ได้คิดเรื่องเวลาเออใช่จากข้อมูลที่เก็บเมื่อก่อนเนี่ยคนไข้จะมาที่โรงพยาบาลเนี่ยบางครั้งไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะว่ากลัวไม่ทันรถกลัวจะมาไม่ได้คิวนะคะเพราะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่น่าประทับใจนะคะในเรื่องของผลการควบคุมน้ำตาลควบคุมความดันก็คุณอภิญญาพูดไปแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการ on the job training เมื่อก่อนนี้จะมีปัญหาว่าเวลาคนไข้ที่ส่งมาจากข้างนอกพี่พยาบาลที่อยู่ที่คลินิกก็จะมีการต่อว่ากันนั่นนี่นี่นั่นเนาะทำไมไม่ทำโน่นทำนี่แต่พอได้ไปออก node หนึ่งคนเราก็จะ assign ว่าน้องคนนี้ไปไป node นี้น้องคนนี้ไป node นี้ก็จะรู้จักกันรู้จักกันเสร็จแล้วก็จะมีการสอนกัน on the job training นะคะก็จะเป็นอะไรที่เป็นบรรยากาศที่งดงามที่ฉันก็แอบดูด้วยความสุขนะคะทีนี้นอกจาก on the job training แล้วเนี่ยจากคนน้องๆที่ทำงานอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ยินมากในฐานะผู้บริหารก็คือคนทำงานบอกว่าเฮ้ยมันหนักแต่มันมีความสุขเพราะมันมีความสุขที่ได้ทำโครงการนี้เหมือนที่คุณอภิญญามาพูดเนี่ย ทำมาแปดปีเก้าปีเมื่อไหร่ผลงานออกมาเมื่อไหร่ก็อยู่คิวบวย แล้วผลงานมันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะอันนี้นะคะในส่วนของคำเป็นแก้วหลังจากที่เราทำโครงการนี้โอ้โหจากที่ว่าเราอยู่คิวบวยเราก็ได้รับเชิญไปนู่นมานี่เดินสายได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และทุกครั้งที่ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันเป็นการเพิ่มเอนโดฟิลนะคะเหมือนตอนนี้นะคะดิฉันกำลัง เอนโดฟิลหลั่งอย่างมหาศาลเลยนะคะไม่ทราบว่าทุกท่านสัมผัสได้หรือเปล่าคะถ้าให้พูดเรื่องนี้ไม่ไล่ไม่เลิกนะพูดได้จนยันเที่ยงคืนนะคะมีความสุขมากนะคะจากปีที่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเรามาประชุม R2R หรือว่ามาประชุมงานที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะมานั่งดูคนอื่นนะปีที่แล้วเป็นปีแรกเนาะที่ทางทีมงานเราได้ไปถ่ายทำ วี ที อาร์ เหมือนของตรงทางนี้แล้วก็มานั่งดูในห้องอันนี้ถ่ายรูปมาจากในห้องนี่นี่รูปผอ.ของเราเนาะ อันนี้ก็รูปของเราก็ไปอยู่ในจอเพราะนั้นอยากให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เนาะได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปปีนี้ท่านมานั่งฟังปีหน้ามาเลยโรงพยาบาลเราขึ้นฉาย วี ที อาร์ เลยแล้วท่านจะสัมผัสได้ถึงว่าความสุขจากการให้ความสุขที่ได้จากการใช้กระบวนการ R2R มาใช้ในการทำงานนี้มันเป็นอย่างไรนะคะมันเป็นสุขที่เหลือสุขเนาะเมื่อวานนี้คุยกับคุณน้อยนาคุณน้อยนานี่เขาจะ go inter ไป ต่างประเทศเขาบอกมันไม่ ไม่ไม่ซาบซึ้งเหมือนเนาะมาที่นี่อยากให้ทุกท่านได้ลองดูนะคะแล้วก็ ขออนุญาตพูดตอบเนื่องไปสุดท้ายว่าอาจารย์กระปุ๋มบอกว่ารอบนี้มัน transformation อาจจะขอตอบก่อนนะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรจากการที่มาใช้กระบวนการวิจัย R2R ในการพัฒนางานซึ่งดิฉันได้ เห็นตัวนี้มาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ไปเจออาจารย์กระปุ๋มที่ขอนแก่นไปประชุมที่ขอนแก่นไปเจออาจารย์กระปุ๋มพูดเรื่องวิจัย R2R อยู่บนเวทีเราก็บอกนี่เลยอาจารย์กระปุ๋มอยู่ที่ยโสธรเราจะต้องไปเชิญอาจารย์กระปุ๋มมาเป็นวิทยากรแต่สมัยนั้นนะคะ เราเป็นมิจฉาเรายังไม่รู้ซึ้งว่า R2R คืออะไรในความคิดของเราตอนนั้นคิดว่าโอ้โหถ้าโรงพยาบาลมีการนำการวิจัยมาใช้มันเป็นสิ่งที่โก้เก๋กิ๊บเก๋นะคะผลผลลัพธ์ผลสำเร็จของการใช้การวิจัยคือถ้าถ้าได้งานวิจัยหลายเรื่องในความคิดพี่ตอนนั้นนะมันแสดงว่าสุดยอดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะเพราะนั้นรอบนั้นที่ทำไปอบรมไปสี่สิบคน สหสาขาทั้งโรงพยาบาลใช้แบบสี่เฟสแบบเนี้ยสองรอบก็ได้งานวิจัยออกมา สิบเจ็ด สิบแปด เรื่องตามที่ตัวเองประสงค์แต่ภาพบรรยากาศของความงดงามที่ได้จาก R2R มันไม่เกิดเพราะว่าเรามิจฉาเราไม่เข้าใจแต่ว่าในระหว่างที่เราทำ R2R ตอนนั้นเนาะเราก็ไปชวนคุณแก้วหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลป่าติ้วจูงมือไปหาอาจารย์กระปุ๋มบอกอาจารย์กระปุ๋มเนี่ยเพื่อนที่อยู่ป่าติ้วก็อยากจะทำ R2R ด้วยแต่ว่าทีมป่าติ้วเขาเข้าใจเขาไม่มิจฉาเหมือนพี่เพราะนั้น R2R ที่โรงพยาบาลชุมชนที่คำเขื่อนแก้วมันก็เลยที่ที่จังหวัดยโสธรมันก็เลยเกิดที่คำเขื่อนแก้วแต่มันไปเติบโตแล้วก็งดงามเป็นที่ป่าติ้วนะคะที่ง่ายใสงามนะคะเป็นอะไรที่งดงามมากหลังจากนั้นดิฉันก็ได้เกิดการเรียนรู้ว่าอ๋อเพราะว่าเรามิจฉามันไม่ใช่เสร็จแล้วพอหลังมาปีห้าสาม ห้าสี่ก็อยู่หมกมุ่นกับเรื่องปัญหาโน่นนี่นี่นั่นการบริหารโจรคุณอภิญญาเดินมาบอกพี่หนูอยากทำ R2R เราก็เลยอ๋อใช่ใช่เราลืมในสิ่งที่มันเป็น เป็นสิ่งที่มัน จะนำสู่ความสุขเนาะหลังจากนั้นพอเราเข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้เราเปลี่ยนแนวคิดใหม่ จากเนี้ย R2R ที่สุขง่ายใสงามของป่าติ้วเนาะเราเห็นเพื่อนเขาทำแบบนี้มันถึงจะใช่ทำแล้วมันจะได้ผลงานมันจะกี่เรื่องผลงานมันจะได้รางวัลไม่รางวัลก็ช่างแต่ว่าทำเสร็จแล้วทำเพราะว่าเราอยากจะทำทำเพราะว่าเราอยากจะให้ทำเพราะว่าเราอยากจะแก้ปัญหาในหน้างานแล้วทำให้มันจบกระบวนการตั้งแต่เอ๊ะปัญหาคืออะไรจะเอาอะไรมาแก้แก้เสร็จผลมันเป็นอย่างไรถ้าผลมันออกมาดีก็ไปบอกคนอื่นผลมันออกมาไม่ดีก็ไปบอกเล่าคนอื่นแล้วก็มาเอ๊ะต่อว่าแล้วจะทำอย่างไรมันถึงจะแก้ไขได้อันนี้มันถึงจะเป็น R2R ที่ที่แท้จริงและอีกส่วนหนึ่งในช่วงนี้ ที่นำแพทย์วิถีธรรมที่ตัวเองได้เข้ามามาดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเนาะเพราะว่าอย่างถ้าเมื่อฟังฟังที่ท่านอาจารย์หมอประเวศพูดเมื่อตอนเปิดงาน จะเห็นว่าอู้เราฟังไปเราก็ขนลุกว่าอาจารย์ R two R นี่มันยิ่งใหญ่ถึงระดับเปลี่ยนประเทศ แต่ว่าถ้ามันจะเปลี่ยนประเทศได้ถ้าไม่เอาในเรื่องของพุทธะ คือไม่ได้เอาเรื่องของพุทธศาสนาที่จะมาลงในเรื่องส่วนของจิตวิญญาณในเรื่องของการเป็นผู้ให้นี่มันก็จะไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากที่เมื่อก่อนนี้มิจฉาทิฏฐิ เสร็จแล้วพอได้มาเริ่มเรียนรู้ว่า R two R คืออะไร ได้มาเรียนรู้ในส่วนของแพทย์วิถีธรรม ที่เขาเน้นในเรื่องของการเป็นผู้ให้เน้นในเรื่องของการที่จะดูแลผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน มันก็ทำให้จิตพุทธะซึ่งอยู่ในตัวท่านทุกๆท่าน มันถูกปลุกให้ตื่น พอจิตของพุทธะมันตื่น เราก็จะกลายเป็นผู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาแบ่งปันได้ เพราะฉะนั้นก็เชียร์นะคะ ทุกท่านขอให้ ท่านที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำต่อ ท่านที่กำลังคิดว่าอยากจะทำขอให้กลับไปทำแล้วให้มีสักครั้งหนึ่งคิดว่า R two R ประเทศไทยในเมื่อจะเป็น R two R ที่จะเปลี่ยนประเทศ คงไม่ได้เลิกจัดปีนี้ปีหน้า แต่ว่าขอให้สักครั้งหนึ่งเราได้ไปอยู่ที่ วี ที อาร์ ในห้องแกรนด์บอลลูมค่ะก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ เออ เวลาวิ่งตามไม่ทันคำพูดเลยอะค่ะ <laughs> ก็อาจารย์เอกขอเวลานิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
สั้นๆไม่เกินสองนาทีนะคะ อาจารย์เอ่อพี่พี่พี่แกะตอบไปแล้วเนาะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองอ่าพี่น้อยหนาอดรนทนไม่ไหวแล้วโดนคำถามตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้ต้องตอบค่ะเชิญพี่น้อยหนาก่อนค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วตัวเองคิดว่าตัวเองมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะจากที่ เราเราศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ดิฉันเหมือนเหมือนกับหลายๆท่านคือไม่ได้ไปอบรมในส่วนของ R two R แล้วก็ในส่วนของฟาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอาศัยจากประสบการณ์ดิฉันคิดว่าในส่วนตัวเองมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็แล้วก็ก้าวหน้าขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งเรื่อยเรื่อยไปนะคะแต่สิ่งหนึ่งในส่วนของท่าวังผาคือเรามีการพัฒนาทีมซึ่งทีมของเรานะคะเราพัฒนาตั้งแต่ระดับผู้ปฏิบัติเพราะว่าเราคิดว่าองค์กรของท่าวังผาของเราจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้แล้วเราจะแก้ไขปัญหาด้วย R two R นะคะแล้วก็เราเริ่มต้นด้วยการให้เขาเรียนรู้เรื่องเล่าในสิ่งที่ที่เขาภาคภูมิใจแล้วเกิดมาเป็นเรื่องเล่าเพื่อการเยียวยาและพัฒนางานเกิดมีผลงานวิชาการโดยที่เราจะไม่นำคำว่า R two R หรือว่าวิจัยนำหน้าหลังจากนั้นพอมีการพัฒนาองค์กรเราขยายไปสู่ชุมชนชุมชนเริ่มเรียนรู้แล้วก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาโดยที่ตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่านั่นคือการทำวิจัยและหลังจากนั้นถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราถอยออกมาชุมชนก็จะสามารถดำเนินการของเขาได้อย่างต่อเนื่องซึ่งดิฉันคิดว่าในส่วนของ transformation เนี่ยมันจะในส่วนของท่าวังผาเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวนักวิจัยเองทุกคนที่ผันตัวเองขึ้นมาเป็นฟ้าและสร้างทีมทีมขององค์กรเป็นองค์กรของการเรียนรู้แล้วก็ลงสู่ชุมชนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วพี่ใหญ่ล่ะคะนิดนึงสั้นๆต้องนะย้ำสั้นๆเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง
ค่ะ สำหรับในตัวเองนะคะก็เกิดความเกิดคิดเป็นระบบมากขึ้นนะคะ
อืม
เกิดความมั่นใจที่จะทำงานมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนนี้ถ้าว่าวิจัยนี่มันรู้สึกมันพูดไม่ได้เต็มปาก
อืม
มันเหมือนเราไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้เรามีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นที่จะพูดให้ใครๆฟังนะคะแล้วก็จะไปพัฒนาต่อโดยจะนำน้องๆที่เป็นนักวิจัยหน้าใหม่ที่ผลิตเอาไว้แล้วนะคะให้ให้สร้างสรรค์ผลงานต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
ค่ะโอ้เยี่ยมมากทั้งทั้งสามท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจารย์เอนิดนึงไหมคะจากฟังทั้งสองเรื่อง
ก็ก็คงจะทำให้ในฟลอร์นะคะเรากลับไปคิดดูนะคะอยากจากตัวอย่างของ
ค่ะ
ซี โอ พี ดี บางทีเราก็ทำงานมาคล้ายๆกันแบบนี้กัดไม่ปล่อยบ้างทำมาเรื่อยๆทำยังไงเราถึงจะร้อยเรียงเรื่องที่เราทำเนี่ยเราอาจจะสามารถร้อยเรียงเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยออกมาเป็นเหมือนของท่าวังผานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในท่าวังผาคือเพื่อเมื่อเมื่อทำผลงานมาแล้วก็เกิดทั้งทั้งในตัวของ unit ก็คือของโรงพยาบาลนะคะมันจะมีความรู้สึกว่าทำให้คนในโรงพยาบาลมีความภาคภูมิใจเนาะตอบได้เต็มปากเต็มคำว่าฉันเป็นคนโรงพยาบาลท่าวังผามีความภาคภูมิใจนะคะเหมือนเหมือนคนในกระทรวงก็รู้จักใครๆก็รู้จักนะคะเหมือนกับที่พี่ พี่ใหญ่พี่ พี่แกบอกนะคะเรื่องของว่าถ้าเราขึ้นไปบนเวทีเนี่ยเราก็จะอ๋อคำเขื่อนแก้วนะคะรู้จักแล้วนะคะก็ก็อยากให้ทุกคนกลับไปมองตัวเองนะคะว่ามีจุดไหนบ้างที่เราจะทำงานของเราได้ร้อยเรียงเรื่องของเราขึ้นมาได้นะคะอาจารย์
พี่แก่ ค่ะค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะระหว่างที่อาจารย์ทั้ง สามสี่ ท่านร่วมถอดบทเรียนในตอนท้ายในช่วงเวลาสั้นๆนะคะลักษณะร่วมอย่างหนึ่งที่ที่ดิฉันได้เห็นนะคือความต่อเนื่องมุ่งมั่นมั่นคงนะคะ มีมี keyword หนึ่งที่เกิดขึ้นทำงานหนักแต่มีความสุขมันเป็นอาสุขที่เหนือสุขอาจารย์ขอเรียกตัวขอขอเรียกสิ่งนี้ว่าคือปิติสุขปิติสุขที่มันเกิดขึ้นน่ะทั้งๆที่ภาระงานมันเยอะมากขึ้นและท้ายสุดนี้นะคะอยากฝากคลิปน่ารักน่ารักให้ได้ดูคนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ทั้งสามท่านเนี่ยพออาจารย์นั่งฟังอะค่ะแล้วนึกถึงคลิปนี้โดยไม่ได้แพลนไว้ก่อนว่าจะเปิดให้ดูแต่ท้ายสุดก่อนที่เราจะไปทานข้าวอยากให้ดูคลิปนี้นะคะหลายท่านอาจจะเคยเคยเห็นมาแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะอยากเปิดอีกครั้งหนึ่งจะจะหมุนเวียนอยู่ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่เรื่อยๆแล้วตัวเองดูแล้วมันมีกำลังใจนะคะก็เลยตั้งชื่อว่า หัวใจใหญ่คนตัวเล็กหัวใจใหญ่นะคะ
โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า
เฮีย เฮียสดๆเลยอ่ะเห็นแล้วมันไม่สบายตาเลอะเทอะไปหมด โอ้โหดูแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาไม่มีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสวยงามอ่ะมีความเละเทะมองมาแล้ว ดูไม่ได้เลยพ่อมึงแม่กูเงี้ยเขาไม่อยากรู้หรอกพ่อแม่มึงมาจากไหนอ่ะเจอนี่ถ้าเป็นเป็นลูกหลานนี่นะจะเอาหัวมันจุ่มสีแล้วก็ป้ายป้ายมึงอ่ะดูสิหัวมึงอ่ะเหมือนนี่นี่ที่มึงทำไหมสวยพอกันไหม
เราเป็นคนกลุ่มนี้ไหมคะ
แม่เลอะเทอะไม่ได้เขียนให้มันสร้างสรรค์ให้มันสวยงาม
แต่ผมว่า มันก็ดีนะพี่แต่มันยังดูขาดขาดอ่ะ คือถ้าจะเล่นกับไทโปอ่ะแบบเนี้ย มันเชยไปหน่อยอ่ะ มันต้องคำนึงถึงเอกภาพทัศนธาตุอ่ะมันต้องใช้ให้เป็นจุดเด่นจุดรองจุดเน้นระยะแสงเงามันต้องปรับอีกเยอะ คนเราอ่ะมีทั้งหมดสามประเภทหนึ่งสร้างสรรค์ สองทำลาย สามไม่ทำอะไรเลย หากพวกคุณทำลายทุกสิ่งมันด้วยมือ ผมจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตีนของผมเอง ตีนที่ดูแลตัวเอง ตีนที่ช่วยดูแลคนอื่น ตีนที่ใช้กินข้าว ตีนที่ใช้เขียนรูป เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าผมมีมือ ผมคงทำอะไรได้ดีกว่านี้ จริงๆอะโอกาสของคนเรา มีไม่เท่ากันหรอก แต่ผมเนี่ย โอกาสน้อย ผมก็จะทำโอกาสที่น้อยๆของผมเนี่ยให้ดีที่สุด พอจะทำอะไรกันได้ก็ช่วยๆกันทำ เพื่อประเทศชาติ นิดเดียวก็ยังดี
เป็นไงคะ คนตัวเล็กหัวใจใหญ่ใน วี ที อาร์ และตอนนี้เราก็มีคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ที่กล้าทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ Meta R2R หรือ Meta R2R ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองชิ้นงานนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแบ่งปันและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกค่ะ
ก็ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ